ธรรมชาติไม่ใช่ผู้สร้าง แต่เป็นสิ่งถูกสร้างของผู้สร้าง คำถามโลกแตกที่มนุษย์ตั้งคำถามมาเป็นระยะเวลาหลายพันปี เรามาจากไหน ตอบตามหลักการทั่วไปก็คือเรามาจากพ่อแม่ของเรา พ่อแม่เรามาจากปู่ย่าของเรา ปู่ย่าเรามาจากพ่อแม่ของปู่ย่าของเรา แล้วบรรพบุรุษคนแรกนั้นมาจากไหน คนมากมายก็จะตอบว่ามนุษย์คนแรกนั้นมาจากลิง แล้วลิงตัวแรกมาจากไหน ไล่ไปเรื่อยๆ เราก็มาจากสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สิ่งมีชีวิตแรกของโลกนี้มาจากไหน ตามหลักการวิทยาศาสตร์เราก็จะตอบว่าเรามาจากแบคทีเรียหรืออะมีบา เชื้อแบคทีเรียตัวแรกที่มีชีวิตขึ้นมาบนโลกนี้มาจากไหน คำตอบก็คือมาจากแรงระเบิดที่ชื่อว่า Big Bang อะไร คือจุดเริ่มต้นของพลังงานมหาศาลที่ระเบิดออกมา นักวิทยาศาสตร์ให้คำตอบว่า universe came from nothing หรือจักรวาลมาจากความว่างเปล่า เป็นไปได้ไหมครับ เก๊ะเปล่าหนึ่งเก๊ะปิดไว้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผมเปิดออกมา ไม่ได้มีใครใส่อะไรลงไปในเก๊ะ แต่มีเงินอยู่ในนั้นหนึ่งล้านบาทศูนย์บวกศูนย์ไม่มีทางออกมาเป็นหนึ่งล้าน ความว่างเปล่าไม่สามารถสร้างสรรพสิ่งได้ นิยามของคำว่าว่างเปล่าหรือว่า nothing คือความฝัน ของก้อนหิน ก้อนหินไม่มีชีวิตไม่มีความคิดไม่มีสติปัญญา ก้อนหินไม่สามารถฝันได้ ฉะนั้นความฝันของก้อนหินนั้นคือความว่างและคือความเปล่า มันต้องว่างและมันต้องเปล่าจริงๆ ลองจินตนาการดวงอาทิตย์ดวงเบลเลอร์เทอร์ที่ทุกวันนี้นั้นยังมีพลังงานที่ยังมีการเผาไหม้มีการระเบิดอยู่ ดวงอาทิตย์นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นจากความฝันของก้อนหินได้ การระเบิดบิ๊กแบงไม่ได้มาจากความว่างเปล่า แต่การระเบิดบิ๊กแบงนี้มาจากจุดตั้งต้นของพลังงานมหาศาล และความน่าสนใจของการระเบิดบิ๊กแบงนี้มันไม่เหมือนการระเบิด ที่มนุษย์ทำ เราลองย้อนกลับไปดูสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีการ ปล่อยระเบิดลงไปในประเทศญี่ปุ่น ผลลัพธ์ของการระเบิดออกมาเป็นซากปรักหักพัง ไม่มีใครเอาระเบิดไปปาใส่ภูเขาแล้วออกมาเป็นห้องรับแขกใช่ไหมครับ การระเบิดโดยบังเอิญไม่สามารถนำมาสู่ความเป็นระบบเป็นระเบียบกลไกที่ซับซ้อนได้ โทรศัพท์ iPhone ไม่สามารถเกิดขึ้นจากการเอาเศษเหล็กมาระเบิดได้ แต่โทรศัพท์ iPhone เกิดขึ้นจากการออกแบบเฟรม ออกแบบจอ ใส่แบตเตอรี่ มีระบบชาร์จไฟ มีระบบลำโพง มีระบบความจำถูกออกแบบขึ้นมา ให้เป็นระบบกลไกที่เรียกว่าโทรศัพท์ iPhone เวลาคุณโยนหมากเก็บแล้วตกลงมาที่พื้น มันจะออกมาเป็นรูปโดเรมอนไหมครับ ยกเว้นคุณจะเอาหมากเก็บมาเรียงให้เป็นรูปโดเรมอน ใน ดี เอ็น เอ ของเรานั้น มีโค้ดที่เรียงกัน สามพัน ล้านตัว แล้วลองคิดภาพพยัญชนะอักษรไทยมี สี่สิบสี่ ตัว ไล่ตั้งแต่กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายไล่ไปถึงคอนฮูก ถ้าผมเรียงพยัญชนะผิด พยัญชนะนี้ก็ไม่ถูกเรียงอย่างสมบูรณ์ ในร่างกายของเรานั้นมีรหัสทั้งหมด สามพัน ล้านตัว หากมีการเรียงผิดแค่สิบสองตัวเราจะเป็นโรคทาลัสซีเมียซึ่งมีความผิดปกติทางร่างกายฉะนั้นร่างกายมีความละเอียดอ่อนมีความเป็นระเบียบที่สูงมากๆในอดีตเวลาเราดูหนังไทยเราเห็นพ่อแม่สลับลูกกันเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นพ่อคนไหนเป็นแม่จริงๆ แต่หากเรามาดูทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกวันนี้เมื่อเราตรวจเลือดนั้นเราสามารถรู้ได้ว่าลูกคนนี้มีรหัสทางพันธุกรรมที่มาจากคุณแม่คนนี้แน่นอนนอกจากโครโมโซมของเราที่มีความเป็นระบบเป็นระเบียบและเรียงตัวกันอย่างอัศจรรย์แล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังบอกว่าจักรวาลที่เราอยู่ทุกวันนี้หากมีเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด ตัวและตามด้วยหนึ่ง ผิดพลาดไป จักรวาลจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้เหมือนทุกวันนี้ถ้ามีองค์ประกอบเก้าสิบเก้าส่วนแต่มีแค่หนึ่งส่วนที่ไม่สมประกอบจักรวาลเกิดขึ้นไม่ได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์แล้วแต่สิ่งที่ผมกำลังพูดให้ฟังคือคุณเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาซอยย่อยใส่ ศูนย์ ห้าแปด ตัวและตามด้วยหนึ่งคือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ผิดพลาดไปจักรวาลไม่สามารถดำรงอยู่ได้ดวงจันทร์ต้องไม่ใหญ่ไม่เล็กกว่านี้พอดีถึงสามารถคงสภาพระดับน้ำและการโคจรของโลกนี้ได้ดาวพฤหัสต้องใหญ่ขนาดนี้พอดีเพื่อที่จะสามารถป้องกันอุกกาบาตที่โคจรมาในจักรวาลเพื่อที่จะไม่ให้ชนโลกรอบของโลกนั้นต้องมีเป็นเหมือนกับ barrier เป็นเหมือนกับสนามแม่เหล็กที่เมื่อมีพายุสุริยะพัดเข้ามาทำลายโลกนั้นจะมี barrier รอบโลกนั้นที่สามารถพัดให้ลมพายุสุริยะนั้นกลายเป็นแสงสีเขียวๆที่เราเรียกว่าแสงเหนือหรือแสงออโรรานั่นเองโลกต้องหมุนในขนาดความเร็วที่พอดีด้วยองศาที่พอดีเพื่อให้โลกนี้ มีสี่ฤดูเพื่อที่เราจะเพาะปลูกได้อย่างอัศจรรย์ ทุกอย่างที่ผมพูดมาอาจจะดูพอดีพอดีพอดีเกินไปหรือเปล่า พอดีจนขนาดที่วง Body Slam นั้นต้องทำเพลงเพลงหนึ่งที่ชื่อว่า หนึ่งสี่เก้าจุดหก ท่อนฮุกร้องว่าคงเป็นความไกลที่ใกล้ที่สุดแล้วเนื้อหาเพลงนี้พูดถึงความพอดีของระยะทางระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ถ้าไกลเกินไปครึ่งโลกจะเป็นทะเลทรายถ้าไกลกว่านี้ครึ่งโลกจะเป็นภูเขาน้ำแข็งความพอดีที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงอุบัติเหตุของธรรมชาติหรือความพอดีพอดีนี้ มีผู้หนึ่งที่เป็นผู้สร้างทุกอย่างมาเพื่อให้พอดีคนมากมายทั่วโลกนั้นต่อต้านเรื่องสรรพสิ่งมาจากผู้สร้างเพราะสองเหตุผลด้วยกันหนึ่ง เพราะเขามองไม่เห็นผู้สร้าง ประมวลโดยตรรกะตามหลักการวิทยาศาสตร์แล้วเราไม่จำเป็นต้องเห็นผู้สร้างเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นมีผู้สร้างหรือเปล่าหากเราผ่า iPhone ออกมาเราไม่จำเป็นต้องเจอสตีฟ จ็อบส์นั่งอยู่ใน iPhone แต่ความซับซ้อนของ iPhone นั้นเล็งไปถึงว่าต้องมีผู้ผู้หนึ่งที่ออกแบบและสร้าง iPhone อย่างเฉพาะเจาะจงเราไม่จำเป็นต้องเจอเฮนรี่ฟอร์ดนั่งอยู่ในเครื่องยนต์นั้นแต่เราสามารถรู้ได้เลยว่ามีผู้ผู้หนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มในการประดิษฐ์มอเตอร์ยานยนต์แน่นอน สอง วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์การดำรงอยู่ของผู้สร้างได้ ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์นั้นไม่ได้หักล้างการมีอยู่ของผู้สร้าง แต่ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์นำเราสู่การแกะรอยถึงสติปัญญาความชาญฉลาดของผู้สร้างต่างหาก ในขณะที่วิทยาศาสตร์สามารถคำนวณสูตรแรงโน้มถ่วง แต่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงได้ ในขณะที่ดาราศาสตร์สามารถวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้า แต่ไม่มีนักดาราศาสตร์คนไหนสักคนเดียวที่สามารถแขวนดวงดาวไว้บนจักรวาลได้ ความรู้เกี่ยวกับอะไรบางอย่างไม่ได้หักล้างผู้สร้างของสิ่งสิ่งนั้น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ หากมีเด็กหนึ่งคนที่ไม่เคยเห็นกาน้ำเดือดมาก่อน วันหนึ่งเขาเดินเข้าไปในห้องครัว แล้วเขาเห็นเสียงหวีดร้องของกาน้ำ เขาก็หันไปถามแม่ของเขาว่าแม่ครับเสียงนี้คืออะไร แม่สามารถตอบได้สองแบบ แบบแรก นี่เรียกว่ากาน้ำทำจากสแตนเลส และเมื่อวางลงอยู่บนเตา ความร้อนบนเตานั้นทำให้ เอช ทู โอ หรือน้ำที่อยู่ในกานั้นเริ่มเพิ่มอุณหภูมิจากศูนย์กลายมาเป็นร้อย เมื่อมันถึงร้อยเสร็จปุ๊บมันก็เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นก๊าซ และเมื่อก๊าซนั้นออกมาจากตรงรูของกาน้ำนั้นก็ส่งเสียงร้องวีดอย่างที่ลูกเห็น ในแบบที่สองที่แม่จะตอบก็คือเมื่อห้านาทีที่แล้วพ่อเองเพิ่งเข้ามาต้มน้ำ วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายองค์ประกอบและกระบวนการเกิดของสิ่งสิ่งนั้นได้ แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามได้ว่ากระบวนการและองค์ประกอบที่เกิดขึ้นในธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกฎ magnetic field พลังงานนิวเคลียร์ black hole หรือสรรพสิ่งต่างๆที่เราเห็นนั้นมาถูกแขวนอยู่ในจักรวาลที่ว่างเปล่าโดยผู้ใด หลักฐานที่พิสูจน์ว่าเรามีผู้สร้างไม่ใช่แค่เพียงระบบกลไกของร่างกาย และไม่ใช่แค่เพียงระบบกลไกของจักรวาล อีกหนึ่งหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ว่าเรามีผู้สร้างได้อยู่ในกลไกของจิตใจมนุษย์ ความรู้ความเข้าใจของเราเกิดขึ้นจากสิ่งที่อยู่นอกเรา ยกตัวอย่างให้ฟัง เราจะไม่สามารถมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับน้องหมาได้ หากเราเกิดมาไม่เคยเห็นหมา ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับหมา และไม่เคยสัมผัสน้องหมา เช่นเช่นเดียวกัน ทุกองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมที่อยู่ข้างนอกของมนุษย์ แต่เชื่อไหมครับ มีสิ่งสิ่งหนึ่งนั้นที่เป็นหลักความรู้ที่อยู่ภายในจิตใจของมนุษย์ ที่แม้ว่าเราอาจจะไม่เคยเรียน หรือแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้ แต่เรานั้นมีความเข้าใจแบบเดียวกัน นั่นก็คือศีลธรรมที่เกิดขึ้นจากจิตใจของมนุษย์ทุกคน เมื่อเราเห็นเด็กเล็กๆถูกผู้ที่แข็งแรงกว่าย่ำยีหรือทำร้าย เราจะรู้สึกเป็นห่วงและรู้สึกสลดใจ และเราจะมีความต้องการในจิตใจของเราที่อยากจะช่วยเด็กคนนั้นให้ปลอดภัย เมื่อเราเดินผ่านขอทานที่ยากจนไม่มีกิน จิตใจของเรานั้นจะรู้สึก สงสารเมตตา และอยากที่จะช่วยให้เขานั้นมีกินเหมือนเรา อะไรคือมาตรฐานศีลธรรมที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ที่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนนี้เป็นคนเลว ฮิตเลอร์เป็นคนดีหรือคนเลวครับ คนมากมายจะบอกว่าเขานั้นเป็นคนที่ไม่ดีทำไมคุณถึงบอกว่าฮิตเลอร์เป็นคนไม่ดีครับเพราะว่าฮิตเลอร์นั้นฆ่าชีวิตคนมากมายแต่หากเรามองแค่หลักการของชีววิทยาก็คืออยู่รอดและสืบพันธุ์คนที่แข็งแรงกว่าก็จะต้องฆ่าคนที่อ่อนกำลังกว่าเพื่อจะยึดทรัพยากรบนโลกนี้เพื่อที่พงศ์พันธุ์ของเขานั้นจะได้ครอบครองโลกทั้งใบสืบพันธุ์และอยู่ต่อไปหากเรามองแค่เพียงหลักการของชีววิทยาที่เชื่อว่าปลาใหญ่ก็ต้องกินปลาเล็กผู้ที่เป็นนักล่านั้นก็ต้องจัดการผู้ที่เป็นเหยื่อฮิตเลอร์นั้นก็จะไม่ใช่คนเลวแต่เหตุผลที่คนมากมายทั่วโลกเห็นพ้องต้องกันมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าฮิตเลอร์ไม่ใช่คนดีแต่เป็นคนชั่วร้ายเพราะเหนือจากหลักการชีววิทยาคือกฎของศีลธรรมที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคนสิ่งที่ไร้ซึ่งศีลธรรมไม่สามารถสร้างสิ่งที่ประกอบด้วยศีลธรรมได้ แก้วกระดาษกับมนุษย์ถ้าผมให้คุณสันนิษฐานใครเป็นผู้สร้างใครระหว่างแก้วกระดาษเป็นผู้สร้างมนุษย์หรือมนุษย์เป็นผู้สร้างแก้วกระดาษแน่นอนครับคำตอบของการสันนิษฐานก็คือมนุษย์นั้นต้องเป็นผู้สร้างแก้วกระดาษ non intellectual cannot create intellect สิ่งที่ไม่ได้มีความคิดที่ชาญฉลาดไม่สามารถสร้างสิ่งที่มีความคิดและประกอบด้วยความชาญฉลาดได้ แก้วกระดาษเลยไม่สามารถสร้างมนุษย์ได้แต่มนุษย์สามารถสร้างแก้วกระดาษได้มนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยความคิดและสติปัญญาเราจึงไม่สามารถเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุของธรรมชาติผู้ที่สร้างเรานั้นไม่ใช่จักรวาลเพราะจักรวาลไม่ได้มีศีลธรรมผู้ที่สร้างเราไม่ใช่หลุมดำเพราะหลุมดำไม่สามารถเมตตารักและเสียใจเป็นผู้สร้างของเราไม่ใช่ภูเขาแม่น้ำลำธารเพราะภูเขาแม่น้ำลำธารไม่สามารถมีความคิดหรือสติปัญญาที่ซับซ้อนได้ธรรมชาติจึงไม่ใช่ผู้สร้างแต่เป็นสิ่งถูกสร้างจากผู้สร้างสิ่งที่สร้างเรามีทั้งความคิดสติปัญญาอารมณ์ความรู้สึกและหลักศีลธรรมจากสี่สิ่งที่ผมเพิ่งพูดมานี้ไม่ได้เล็งถึงสิ่งของ แต่เล็งถึงบุคคลก็คือการเล็งถึงผู้สร้างหรือพระเจ้าของเรานั่นเองในพระคัมภีร์ไบเบิลหนังสือโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบพระเจ้าได้จารึกไว้ชัดเจนว่าตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมานั้นสภาพของพระเจ้าซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็นคือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างฉะนั้นพวกเราจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลยในพระคัมภีร์ข้อนี้ได้พูดชัดเจนว่าเราสามารถรู้จักพระเจ้าผู้สร้างของเราผ่านธรรมชาติรอบๆตัวเราคนมากมายตั้งคำถามว่าทำไมพระเจ้าต้องสร้างฉันเข้ามาอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บสิ่งชั่วร้ายและความยากลำบากด้วยคำตอบก็คือจุดประสงค์แรกที่พระเจ้าสร้างโลกนี้มาพระเจ้าต้องการสร้างขึ้นมาให้เป็นบ้านที่พระองค์จะมาอยู่กับเราในฐานะที่พระองค์แทนตัวเองว่าเป็นพ่อหรือพระบิดาและเราเป็นลูกของพระองค์เป็นบ้านที่พ่อกับลูกนั้นจะได้อยู่ด้วยกันนิรันดร์กาลเต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความบริบูรณ์แต่เมื่อต้นโลกนั้นมนุษย์ได้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าตัดสินใจผลักพระเจ้าออกไปจากชีวิตและเลือกที่จะทำบาปและติดตามผีร้ายวิญญาณชั่วเจ้ามารซาตานจนความบาปได้เข้ามาแยกเราออกจากพระองค์แต่ตามประวัติศาสตร์ของอิสราเอลได้ชี้ ให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าพระบิดาองค์นี้รักเราและพระองค์ไม่เคยที่จะถอดใจหรือยอมแพ้ที่จะตามเรากลับคืนสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราแยกออกจากความสัมพันธ์ของพระเจ้านั่นก็คือความบาปเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปตั้งแต่ต้นโลกนั้นความบาปได้ส่งลงมาถึงความคิดอารมณ์ความรู้สึกและเป็นเหมือนกับแว่นตาที่เป็นกรอบมองโลกของเราจนทำให้เราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ได้ยิ่งเรามีสติปัญญามากเท่าไหร่ก็ตามเราก็ยิ่งห่างออกจากพระเจ้าและบูชาวิทยาศาสตร์แทนพระเจ้ายิ่งเรามีอำนาจมากเท่าไหร่ก็ตามเราก็ยิ่งไม่ต้องพึ่งพระองค์เพราะเราเองก็เป็นพระเจ้าของตัวเราเองยิ่งเรามีเงินซื้อปัจจัยสี่ของเราได้เราก็ยิ่งไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าเพราะเราคิดว่าเราเองสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างเพียงพอแล้วและความบาปนั้นก็ได้ทำให้เราหลายๆคนต่อต้านพระเจ้ามนุษย์มากมายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังต่อต้านพระเจ้าพระเจ้าพูดชัดเจนว่าพระเจ้าได้รักเราด้วยความรักนิรันดร์พระเจ้าอยากให้เรานั้นกลับไปเรียกพระองค์ว่าอับบาหรือว่าพ่อพระองค์รอเราที่เราจะเปิดหัวใจของเราให้กับพระองค์พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าเจ้าจะแสวงหาเราและเจ้าจะพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้าการที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าหรือลองชิมความแสนดีของพระองค์นั้นไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสตาหูจมูกปากแต่เราใช้หัวใจของเราทางเดียวที่คุณจะกลับมาหาผู้สร้างของคุณได้ในพระคัมภีร์พูดชัดเจนในยอห์นบทที่สิบสี่ว่า พระเยซูทรงเป็นหนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดจะไปถึงพระบิดาผู้สร้างได้ยกเว้นผ่านมาทางพระองค์เท่านั้นต่อให้คุณเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกคุณขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดเพื่อบริจาคทานก็ไม่สามารถนำคุณไปสู่ผู้สร้างได้และไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เคร่งศาสนาเท่าไหร่ก็ตามคุณอาจจะสวดวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณอาจจะไปทำพิธีกรรมตามศาสนาของคุณในวันสำคัญในเทศกาลต่างๆไม่ขาดเลยการเคร่งศาสนาก็ไม่สามารถนำคนบาปกลับคืนสู่พระเจ้าที่บริสุทธิ์ได้แต่ผมย้ำอีกรอบนะครับทางเดียวที่คุณจะกลับไปคืนสู่ผู้สร้างของคุณได้ คือทางองค์พระเยซูคริสต์คุณสามารถเข้าไปในบ้านของพระองค์ได้ผ่านการที่คุณสารภาพบาปกลับใจและตัดสินใจรับพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าผู้สร้างพระเยซูคริสต์เข้ามาในหัวใจของคุณคุณก็จะกลับมาคืนสู่ความสัมพันธ์และชื่อของคุณจะถูกจดในหนังสือแห่งชีวิตและหลังจากโลกนี้ไปคุณก็จะรับความรอดเมื่อวันที่คุณได้รู้จักและมีความสัมพันธ์กับผู้สร้างที่แท้จริงคุณจะมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณไปเที่ยวทะเลสวยๆคุณจะมีหัวใจขอบพระคุณที่ผู้สร้างนั้นสร้างทะเลมาอย่างสวยงามดอกกุหลาบที่ออกแบบมาอย่างพิเศษ การออกแบบของผลไม้ต่างๆและรสชาติของมัน จะนำหัวใจของคุณสู่การขอบพระคุณถ้ามีเด็กคนหนึ่งหิวน้ำและมีลุงคนหนึ่งซื้อน้ำส้มมาให้เด็กคนนั้นกิน เด็กคนนั้น ควรขอบคุณน้ำส้มหรือควรขอบคุณลุงผู้ที่เอาน้ำส้มมาให้เด็กกิน คำตอบก็คือต้องขอบคุณลุงเพราะลุงเป็นผู้จัดเตรียมน้ำส้ม แต่น้ำส้มเป็นแค่สิ่งทรงสร้างที่ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจ เด็กคนนั้นควรจะขอบคุณคุณลุงคนนั้นอย่างไร เราเองก็ควรที่จะมีหัวใจในการขอบพระคุณกับผู้สร้างองค์เที่ยงแท้ที่รักเราแบบนั้นเหมือนกัน หัวใจของมนุษย์จะไม่มีวันได้หยุดพักจนกว่าคุณจะหลงรักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าคุณจะรู้ว่าคุณถูกสร้างมาเพื่ออะไรคุณถูกสร้างมาโดยใครและหลังจากโลกนี้คุณจะไปไหนอย่าหยุดอยู่แค่ที่การบูชาดวงดาวอย่าหยุดอยู่แค่การนมัสการธรรมชาติเราช่วยกันรณรงค์ธรรมชาติเป็นเรื่องดีเพราะเราต้องการรักษาสิ่งที่ผู้สร้างได้สร้างไว้ให้กับเราแต่เราไม่บูชาสิ่งที่เป็นสิ่งทรงสร้างขอหนุนใจทุกคนแสวงหาผู้สร้างที่แท้จริงของคุณนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ